ฟังเป็นรึเปล่า การฟังนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ถึงขนาดที่เรียกว่าอยู่ในคาถาของบัณฑิตเลย หรือคาถาของนักปราชญ์ที่เขาเรียกกันว่า สุจิปุลิ ฟังคือสุตตะนะ คิดก็คือจินตะ ปุจฉาเนี่ยก็คือปุ แล้วก็ลิมาจากคำว่าลิขิต ฟังคิด ถามเขียน ฟังมาตัวแรกครับ ฝรั่งเรียกตรงนี้ว่าเราต้องฝึก active listening คือฟังอย่างแบบนะ ฟังแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เขาพูดอ่ะเขา happy อ่ะ คนที่เขาพูดเขาเปิดศักยภาพ คนที่เขาพูดเขาเปิด PFC นะ prefrontal cortex คือความฉลาดตรงนี้ได้นะถือว่าเราเป็นนักฟังที่ดีนะฮะ เราฟังเพื่อให้เขาเปิดศักยภาพ บางทีก็เรียกว่า deep listening คือฟังลงลึกไปถึงที่สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งของเขาอะลึกจนไปถึงสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆอะ ทีนี้มันมีนักฟังเพศตื้นๆอยู่นะ นักฟังที่ ส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารเป็นอาจารย์ ไม่ค่อยฟังนิสิตนักศึกษานะ ไม่ค่อยฟังลูกน้องมีเยอะครับ มีเยอะ ส่วนคนที่เขาฟังเป็นเนี่ยตำแหน่งเขาทิ้งคุณขาดไปแล้วเขาขึ้นไปเป็นหลักเป็นใหญ่เป็นโตกันหลายคน นักฟังตื้นๆมีอะไรบ้าง 1. บ้าคอนเทนต์ เอาแต่สาระไล่บี้เอาสาระ จนคนพูดเขาเอือมละอา อันที่สองเร่งเวลาให้จบ ดุคนพูดว่าเร็วๆ เสร็จหรือยัง ขอสรุปได้ไหม ถ้าเราไปดูการประชุมในบริษัทใหญ่ๆ หรือบางหน่วยงานราชการบางแห่งเนี่ย มันจะรีบไปไหนกันนะ ทั้งที่เวลาว่างก็ไม่ได้ทำอะไรกันอยู่นะครับที่ตอนเราประชุมโอ้โหใส่กันรัวเลยคำศัพท์ ประหลาดประหลาดปิวลั่นห้องประชุม แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ตลกอะฮะมันจะเร่งไปไหนกันนะ ที่3นะครับ พวกหาจับผิดอะหาข้อผิดชาวบ้านอะ false finding อันนั้นไม่ใช่ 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 โอ้โห ผู้พูดนี่เขา PFC พังสลายเลยฮะ เกิดเป็น reptilian สมองสัตว์เลื้อยคลานทำงานเลยฮะ อันนี้อันตรายมาก กลายเป็น negative ทันที อันตราย 4. จ้องจะสั่งสอนเขา จ้องจะแนะนำเขา สอนเขาอยู่นั่นน่ะ เก่งทุกเรื่อง สอนได้ทุกคน ตกลงคุณมาฟังเขาหรือคุณมาสอนเขากันแน่ 4 แล้วใช่ไหม อันที่ 5 ไอ้พวกฟังไปงั้นๆฟังผ่านหูไปอันนี้ก็มีเยอะ ไอ้พวกที่ 6 รักษามารยาท โอเคครับ ครับแต่ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไอ้พวกที่ 7 เองก็คือว่าที่ใครเขาพูดอะไรอยู่ก็ช่างตัวเองเตรียมคำพูดของตัวเองจะสวนกลับ นี่เขาเรียกว่ามือสวนกลับ มีเยอะนะครับ หวังว่าพวกเราคงไม่เป็นแบบนั้น เรามานั่งดูตัวเอง นักฟังขั้นลึกๆเนี่ยนักฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยเขาจะฟังใต้ภูเขาน้ำแข็งเขาจะดูว่าสิ่งที่ฝั่งผู้พูดมาเนี่ย เขามีตัวตนยังไงเขามีเซลล์ยังไงเขาอยากจะบอกอะไรเราแต่เขาพูดไม่ได้เขามีเป้าหมายอะไรลึกๆเขาก็เลยมีอารมณ์อะไรอยู่ที่ขังอยู่ข้างในเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรเขามีค่านิยมอะไรเขาให้คุณค่ากับอะไรเขามีความเชื่อกับอะไร นะครับนี่คือ นักฟังฟังเชิงลึกวิธีฟังเขาก็ชมกันเยอะๆนะฮะชมฟังแล้วก็ถามแบบต่อยอดอะถามแบบไม่หักหน้าไม่บูลลี่ในระหว่างฟัง อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ นะครับผมฝากเทคนิคง่ายๆเลยนะครับฟังให้เป็นฮะประเทศนี้คนพูดมากเยอะ นะเด็กรุ่นใหม่มันก็ไม่ไหวแล้วเขาก็ ไม่ฟังผู้ใหญ่ก็ไม่ฟังเด็กผู้ใหญ่ก็ตีกันอยู่เรื่อยเนี่ยฟังกันบ้างสิครับทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝากไว้เลยนะครับสุจิปุลิตัวแรกเลยคือฟังให้เป็น
Turn on the light before you blame anything in this world.